นี่เป็นสิ่งแรกๆที่ป่านจะทำในตอนเช้านะครับวาดสีน้ำมันก็ไม่ได้ว่าขยันนะป่านว่า <laughs> มันสนุกแหละมันเลยอยากทำ setup ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับป่านจะวางพวกอุปกรณ์เอาไว้เลยมาถึงก็ทำได้เลย การที่เราเริ่มง่ายๆอ่ะป่านว่ามีส่วนสำคัญมากนะทำให้เราได้ทำเป็นไหม เวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเริ่มยากต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เงี้ยป่านก็เป็นนะ ก็เลยเลือกที่จะแบบเหมือนวางทิ้งเอาไว้เลยหรือวันอาทิตย์อะที่จะวาดรูปใช่ไหมคืนวันเสาร์อะป่านก็จะเตรียมอุปกรณ์แล้วตั้ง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 ให้พร้อมมาถึงก็แบบใส่ได้เลยไม่ต้องเตรียมเยอะ ก็เนี่ยแค่นี้ก็สบายใจแล้ว5นาที10นาทีเดี๋ยวกินข้าวเราไปเริ่มงานกันนี่ก็ถือว่าได้เริ่มทำงานจริงจังเต็มตัว ของปีนี้นะ 2024 ตอนนี้เป็นตอน ปลายมกราคมนะครับตอน ธันวา 2023 เนี่ยก็กลับไปกรุงเทพไปพักผ่อนเหมือนทุกๆปี แล้วก็กลับมาเมื่อกลางมกรานี้เองนะครับ เลยยังไม่ได้แบบ เรียกว่าเดินหน้าเต็มตัวแต่ก็มีวอร์มๆไปก็คือตรงโซนนี้ <laughs> หลักๆตอนนี้ที่ป่านเตรียมตัวก็คือ เมษาจะไปออกบูธที่เซ็นทรัลเวิลด์ประเทศไทยนะครับ 2024 นี้ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีก็จะมีอีก2ที่ก็คือสิงคโปร์กับฮ่องกงแล้วก็ไม่มีละจริงๆอ่ะมันมีเยอะกว่านี้นะมีหลายที่อ่ะติดต่อมา แต่ก็ดูแล้วมันเกินกำลังเราต้องทำที่เราไหวต้อง limit ตัวเองดีๆไม่งั้นมันจะ ป่านว่า มันได้แหละแต่เราไม่รู้ว่าจะเหยียบคันเร่งเร็วขนาดนั้นไปทำไมเร่งทำทำได้ไหมอดหลับอดนอนทำได้ไหมก็คงได้แต่ป่านคิดว่า long term อ่ะไม่คุ้ม ป่านอาจจะแบบเจ๋งมากเลยปีนี้แต่ปีหน้าแบบโอ้โหมือหงิก 2025 แหละที่อาจจะมีเข้มข้นเพิ่มมีที่ไทยแบบอย่างยิ่งใหญ่แน่ๆนะครับ แล้วก็ มีที่ ไต้หวัน ที่ฮ่องกงอะไรประมาณนี้ป่านจะรับไม่เกิน3หรือ4นะครับตอนนี้ก็มีไป 2026 แล้วด้วยมีคนมาจองแล้วแล้วก็คุยกันดีก็เลยแบบตกปากรับคำ 2027 จริงๆก็มีคนมาขอนะแต่ป่านรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันเกินไปแล้วใจเย็นๆบอกว่า <laughs> ขอให้ผ่าน 2024 นี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ <laughs> อ่ะเรามาเริ่มจากน้องคนนี้ก่อน อย่าลืมนะครับถ้าใครจะแกะไม้ อุปกรณ์ safety สำคัญมากอันนี้เป็นถุงมือกันบาดกันได้ระดับหนึ่งนะก็ยังต้องระวังอยู่ดี ป่านแกะไม้มาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ ตอนนี้ก็ยังใส่อยู่นะผ่านมา 4-5 ปีแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเวลาป่านทำงานน่ะ ป่านจะใช้นาฬิกาทราย อันนี้เป็นนาฬิกาทรายแบบ 30 นาทีนะครับ ก็จะตั้งไว้อย่างนี้ปั๊บ พอมันหมดก็จะลุกไปพัก 5 นาที 10 นาที แล้วก็กลับมาทำต่อ เพื่อให้ร่างกายอ่ะมันได้เปลี่ยนท่าทาง เปลี่ยนอิริยาบถ แล้วป่านค้นพบว่าวิธีเนี้ย ทำให้ป่านทำงานอยู่ต่อเนื่องเป็นเดือนเป็นปีได้โดยที่ไม่รู้สึกเมื่อย แล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายช่วยขนาดนั้น ไม่ต้องไปรักษา ไม่ต้องไปนวด แก้ที่ตัวเองนั่นแหละนะครับ ความยากมันคืออะไรรู้ป่ะ ความยากของคนทำงานศิลปะ มันสนุก แล้วมันเพลิน พอมันแบบหมดใช่ไหม แล้วมันแบบ เหลืออีกนิดนึงอ่ะ ขอทำต่อหน่อยเถอะ ใช่ไหม เดี๋ยวไม่ได้ ถ้าป่านถือคติว่า เรารัก เราชอบในการทำงานจริงๆ แล้วเราก็มีความสุขกับมันจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้กลยุทธ์เพื่อทำให้เราอ่ะได้ทำงานมันไปได้นานๆ นั่นหมายความว่าเราก็จะสนุกและก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำได้ไปนานๆ ถูกปะ อ่ะ เนี่ยหนึ่งใน process ที่เราถ้าเราเข้าใจเบื้องต้นนะครับ เมื่อกี้ป่านใช้สิ่วกับค้อนในการตอก มันก็จะช่วยทุ่นแรงมาเยอะ เนี่ยมันก็ได้เป็นมุมเป็นเหลี่ยมที่ ถ้าใช้มือหรือว่าใช้เครื่องมือที่เป็นแบบไม่ได้ทุ่นแรงอ่ะ ก็เหนื่อย ก็จะประหยัดแรง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพอหมดไปครึ่งชั่วโมงอ่ะ มันจะออกมาได้ถึงหน้าตาประมาณไหน โดยที่ป่านจะทำแบบ สปีดปกตินะครับ ไม่ได้เร่ง ไม่ได้รีบ อ่ะ อันนี้เป็นแบบว่าขึ้นฟอร์มเบื้องต้น ป่านเรียกมันว่าครั้งที่1แล้วกัน เดี๋ยวครั้งที่2ก็จะเริ่มทำให้มันเป็นฟอร์มมากขึ้น ยังไม่เก็บรายละเอียด ด้วยการใช้เครื่องมือที่เล็กลงนะครับ อันนี้ไม่ใช้แล้วเก็บ ปั๊บ อันใหญ่ๆ พวกอันใหญ่ๆไม่ใช้แล้ว ปั๊บ เก็บมีดใหญ่ๆ อย่างนี้ คือเวลาคน ดูป่านอ่ะ ก็จะชอบถามว่าใช้ไม้อะไรมันดูแกะง่ายใช่ไหม แต่ความเป็นจริงอ่ะ จากประสบการณ์ป่านเลยนะ มันไม่ได้อยู่ที่ไม้ หากเราไม่เข้าใจขั้นตอนของมันอ่ะ ใช้ไม้อะไรมันก็จะช้าครับ หรือว่าใช้ไม้อะไรอ่ะ แล้วถ้าไม่เข้าใจขั้นตอนอ่ะ มันจะยาก ป่านลองพิสูจน์กับพวกไม้เนื้อแข็งอ่ะแล้วก็ใช้ขั้นตอนที่ตามในแบบที่เราเข้าใจอ่ะ มันก็ใช้เวลาเท่ากัน อย่างอันเนี้ยก็เป็นไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งชื่อไม้มะฮอกกานีนะครับ มันเอาเข้าจริงๆอ่ะมันใช้เวลาเกือบเท่ากันเลยนะแทบไม่ต่างกันน้อยมากไม่เป็นแบบหลักนาทีอ่ะแล้วกลายเป็นว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนพักหลังมาเนี้ยป่านกลับชอบไม้เนื้อแข็งมากกว่าครับ เพราะว่าไม้เนื้อแข็งอ่ะมันทำอะไรได้มากกว่าที่ไม้เนื้ออ่อนจะทำได้ ในเชิงรูปลักษณ์สุดท้ายนะเช่นรายละเอียดเล็กๆนิ้วมือหรือร่องแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยไม้เนื้ออ่อนอ่ะมันทำไม่ได้ทำแล้วมันพังป่านรู้สึกว่าเราเลือกวัสดุและเทคนิคอ่ะ ให้เหมาะกับรูปลักษณ์ที่เราอยากได้ เป็นสำคัญไม่ใช่ว่าเลือกจากอันที่ง่ายแล้วไปหารูปลักษณ์อีกหนึ่งการค้นพบของป่านรู้สึกว่าไอการแกะไม้เนี่ยสิ่งที่ทำให้มัน เร็วและมีประสิทธิภาพนะคือการทำมันอย่างสบายๆครับแบบเนี้ยค่อยๆทำ ผ่อนคลาย เคยทำแบบรีบๆอะรู้สึกว่า มันเกร็ง มือหนึ่งมือเกร็งแล้วงานก็จะออกมาเกร็ง แล้วก็เหนื่อยพอเราผ่อนคลายมือดีๆนะสำหรับคนแกะไม้นะครับ มีดอ่ะมันเข้าไม้ได้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมีดอ่ะมันคือเครื่องทุ่นแรง ถ้าเราใช้แรงอ่ะมันก็ไม่ถูกแบบว่าเฮ้ยออกแรงเนี่ยปานเดี๋ยวปานออกแรงให้ดูอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม มันก็คือไม่นี่ไม่ได้ acting นะ มันออกน้อยกว่าที่เราจะผ่อนเนี้ย เนี่ยป่านนั่งทำไปคุยไป เนี่ยเห็นไหม ไอ้พวกโครงสร้างของมีดอ่ะ มันทำงานของมันอยู่แล้วมันไม่ต้องใช้แรงถ้าทุกครั้งที่เราเกร็งอ่ะโอ้โหอยู่ได้ไม่ถึงวันแน่ๆครับเพราะฉะนั้นแรงที่ออกอ่ะมันเหมือนต้องเป็นแรงที่ออกได้ทั้งวันแล้วไม่เหนื่อยป่านชอบนึกถึงตอนที่ไปบวชอ่ะแล้วเขาให้ล้างห้องน้ำใช่ไหม ไอ้วันแรกที่ป่านไปถึงอ่ะล้างห้องน้ำ10 ห้องใช่ป่ะ เราก็ใส่แรงตั้งแต่การล้างห้องแรกเลยครับ สุดท้ายล้างไปได้ประมาณ3 ห้องอ่ะ เหนื่อย ยังไม่ถึงครึ่งวันเลยโหเหนื่อยจังพอผ่านไปหลายๆอาทิตย์เข้าก็เริ่มจับทางได้ว่าเฮ้ยถ้าเราต้องล้างห้องน้ำ10 ห้องอ่ะ แล้วเรามีเวลา1 วันอ่ะ เอาเข้าจริงๆอ่ะมันพออยู่แล้วถ้าเราค่อยๆทำอ่ะใช่ป่ะแต่เราอ่ะเป็นป่านเป็นแบบคนเมืองไงรีบร้อนพอรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีห้องน้ำตั้ง10 ห้องรีบๆทำดีกว่ามีเวลาแค่1 วันเองใช่ไหม ก็เลยใส่แรงไปเต็มๆแต่ปรากฏว่าพอตอนหลังที่ปรับตัวได้อะ แล้วก็ มันเพิ่งห้องแรกเองอ่ะใจเย็นๆค่อยๆทำก็แปลว่าออกแรงเท่าเดิมในทุกครั้งอ่ะดีกว่าที่จะแบบใส่ไป 2-3 ห้องแรกแล้วก็หมดแรงเห็นไหมใช้อุปกรณ์มันก็จะ ทุ่นแรงเยอะ ก็แบ่งได้1ขั้นตอนแบบนี้เห็นไหมครับแบ่งผมกับส่วนอื่นๆออกมาเป็นผมหน้าม้าเดี๋ยวเรามาเริ่มแบ่งหน้ากันต่ออันนี้เล็กเกินที่จะใช้ค้อนกระสิวแล้วก็ชิ้นงานมันเล็กด้วยเงี้ยอาจจะต้องใช้มีดนะครับ มีดแต่ละแบบก็ใช้ไม่เหมือนกันมีดอันเนี้ยเอาไว้กรีด หรือบางทีเวลา น้องๆมาถามว่าลับมีดยังไงแกะไม้ยังไงช่วยทำคลิปสอนหน่อยบางทีป่านก็ทำให้ไม่ได้เนาะคืออย่างนี้การทำคลิปอะมันไม่ได้ทำง่ายครับคือป่านเนี่ยต้องทำงานไงเข้าใจป่ะป่านไม่สามารถ ทำคลิปไปด้วยเพราะป่านไม่ใช่ยูทูบเบอร์อาชีพป่านไม่ได้ทำคลิปใช่ไหมนั้นการทำคลิปอะมันจะทำให้ ป่านทำงานได้ช้าลง <laughs> ก็บอกว่านี่ยังไม่รวมตัดต่อใช่ไหม ก็เลยขออภัยนะครับเข้าใจด้วยเนาะ นี่ได้ตอนนี้ก็แบ่งได้ประมาณนี้แล้วเห็นไหม นี่ก็เป็นจุดยากจุดหนึ่งของการแกะไม้นะครับ ว่าต้องเอาอะไรออก เพราะเอาออกแล้วมันเอาเข้าไม่ได้แล้วนะ ป่านเชื่อว่าอย่างนี้ มันเป็นเรื่องของการมองเห็นของคนทำงานนะ เนี่ยใกล้หมด30นาทีแล้ว การแกะไม้อะครับมันเป็นเพียงเทคนิคเฉยๆอย่างที่บอกอะเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องไปเลือกไม้ที่มันง่ายหรือว่าสะดวกอะไรจริงๆหรอก คือมันเป็น สื่อชนิดหนึ่งเฉยๆคล้ายป่านว่ามันคล้ายๆกับกระดาษแบบหนึ่งหรือสีแบบหนึ่งสีน้ำมันสีอะคริลิกสีน้ำ ไม้ดินอันนี้เป็นสื่อแต่สิ่งที่สำคัญคือสาร ก็คือสิ่งที่อยู่ภายในของคนทำ หรือว่าสิ่งที่อยู่ในหัวของศิลปินนั่นแหละที่เราเห็นอะไร พอเราเห็นอะไรอ่ะแล้วเราค่อยไปเลือกสื่อที่จะนำสารนั้นนะครับ ออกมา ป่านเชื่อแบบนั้นมากๆเลยนะเพราะว่าจากประสบการณ์อ่ะ เห็นเพื่อนๆศิลปินน่ะเขาสามารถกระโดดไปใช้สื่ออะไรก็ได้โดยที่สื่อนั้นนะเขาอาจจะไม่ได้ชำนาญเลยเช่นป่านมีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่ง เขาเป็นพวก illustrate ใช่ไหมครับวาดสวยมากแล้วก็ character ดีมาก เขาก็แกะไม้บ้างบางทีแล้วแบบเฮ้ย โดดเด่นมากเพราะว่าเขามีภาพในหัวมีของข้างในอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอ้าวหมด30นาที <laughs> ไปพัก เห็นไหมสบายสบาย ได้ประมาณนี้นะครับ เอ้ยประมาณสัก 60% แล้ว ชิ้นแรกของวันนี้ เลิกงานเลยไหม <laughs> เสร็จแล้วนะ ยังไม่เที่ยงเอาไหมแบบวันละชิ้นพอ ไม่ได้มันสนุกนะครับเดี๋ยวทำต่อ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเย็นเลยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกป่านก็ไม่สะดวกทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะ <laughs> อ่ะก็จบวันทำงานนะครับ เวลาประมาณ5 โมงเย็นป่านจะเลิกงาน5 โมงทุกวันครับ มีเลิกก่อนบ้าง แล้วก็เพราะว่าจะใช้แสงอาทิตย์อะในการทำงานเป็นหลัก ประมาณสัก5 โมงเนี่ยแสงมันเริ่มจะหมดแล้ว สรุปวันนี้ก็คือได้มา 4 ชิ้นครับ นี่อ่ะชิ้นแรกที่เราแกะกันตอนเช้านะครับ แล้วก็นี่มีชิ้นที่แบบ เฮ้ยป่านรู้สึกภูมิใจนะ มันเป็น ไม้ที่เป็นกิ่งไม้ป่านไปเจอที่ไปตัดไม้นะเป็นก็เรียกว่าไม้ข้างทางแล้วกัน นี่เป็นไม้ที่ตกนะครับ ไม่ได้ไปตัดมาจากต้น ป่านก็ไปเดินเลือกเลือกมาหาฟอร์มที่มันแบบเฮ้ยน่าสนใจ แล้วคือก็ไม่รู้อะนะว่ามันคือไม้อะไร แต่มันแบบ organic form ดี วันนี้อากาศดีนะครับ ก็เลยออกมาเดินเล่นได้ ปกติช่วงนี้มันจะหนาวมาก แต่ถ้าอากาศแบบปกติป่านจะว่ายน้ำ เป็นหลัก ทุกวัน ก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม อ่านหนังสือ แล้ว 4-5 ทุ่มก็นอนแล้วนะครับ เช้าก็ทำเหมือนเดิม จันทร์ถึงศุกร์เป็นแบบนี้ สนุกสนาน เนี่ยเคล็ดไม่ลับนะป่านว่าเหตุผลที่ทำให้มีพลัง และกำลัง ทั้งในแง่ของการทำงานแบบลงมือแล้วก็ในแง่ของความคิดสร้างสรรค์นะป่านว่าการพักผ่อนน่ะสำคัญมาก